ไอ้ไอ้โคมกไอ้ไอ้
ฮัลโหลพอละเจ้าน้องจอยได้อะหยังมานี่เปิ้นห้องว่าห้าปลาหลิม อืม น้องจอยหวานเจี๊ยบวันนี้อยู่ที่ลำห้วยแม่น้ำสะปอกนะเจ้าขึ้นมาตั้งในวังก็ท้อหมอขนาดเลยเจ้า ฮัลโหลพอละเจ้าน้องจอยได้อะหยังมานี่เปิ้นห้องว่าห้าปลาหลิมหรือว่าห้าปลาช่อนนะเจ้าคนกลางเปิ้นห้องว่าปลาร้าปลาช่อน หอม เดี๋ยวเขาจะอันมาหมกป่านะเจ้าเขาใส่เป็นใบตองเนาะ น้องจอยจบดีขนาดเลยเจ้ามาถ่ายคลิปตรงนี้เปิ้นจับเปิ้นเอาน้องจ้างมาอาบน้ำเล่นน้ำนี่พอดีเลยเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยผมจะได้ อะไร เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ โคมกไอ้ไอ้อย่างครับปาก ไอ้
ครับ
ผม ผมขอเพชรไอ้ได้ก่อน
ได้ครับผม
ครับผมผมเพชรผมไม่ได้ผมไอ้ที่ผม
หอมขนาดเลยเจ้า
ใช่เนี่ย
น้องจ้างเอาอัน ข้างมาถูถูตะกี้ก็หาอาบแล้วมาถูที่เปิ้ลของเจ้า เจ้าตอนนี้วุ่นวายขนาดจ้างมานักล่ำก็เลยย้ายครัวมาตังบนนี่ก่อนนะเจ้าให้น้องจ้างอาบน้ำแล้วก่อนเนาะ มาจับเปิ่นอาบน้ำพอดีเลย
เนี่ยมันฮ้อนอยู่เนี่ย
อ๋อวางไว้ท่านก่อน ดอกหอนอยู่ ได้เจ้ายิงก่อนเด้อ หอมขนาดเลยเจ้า เหมาะมีคนนึงอุ่นๆนะ อืม อืม เมนูติบควรผาด มกปลาลิม มกปลาห่าปลาลิมเจ้า จอยหวานเจี๊ยบ